สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากกลุ่มที่ 6 วันนี้จะมานำเสนอในหัวข้อเรื่อง ปัญหาการรับรู้ทางวัฒนธรรมตามกรอบแนวคิดของชาลส์ เทเลอร์ค่ะ <coughs> ในสังคมที่มีผู้คนอาศัยอยู่ร่วมกัน หากกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งต้องการที่จะแสดงจุดยืน กลุ่มคนกลุ่มนั้นจะต้องนิยามความเป็นตัวเองในสังคมนั้นๆ เพื่อที่จะให้สังคมและผู้คนได้รับรู้ถึงการมีอยู่ของพวกเขา แต่ถ้าหากว่าในสังคมกีดกันเขาเพื่อไม่ให้เขามีตัวตน หรือทำให้เขาไม่สามารถที่จะนิยามความเป็นตัวตนของเขาได้ นั่นก็ถือว่าเป็นปัญหาที่อาจจะทำให้บุคคลบางกลุ่มไม่กล้าที่จะเปิดเผยความเป็นอัตลักษณ์ของตัวเองออกมาให้คนอื่นได้รับรู้ค่ะ
ตัวอย่างเช่น อัตลักษณ์ของผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศ จะประกอบไปด้วย ชายรักชาย หญิงรักหญิง หรือที่เรียกกันว่า เพศที่สาม ซึ่งจะเห็นได้ว่าเพศที่สามเมื่อเทียบอดีตกับปัจจุบันเราจะเห็นถึงความแตกต่าง ซึ่งในอดีตเพศที่สามยังไม่ถูกยอมรับ ทำให้คนที่มีความหลากหลายทางเพศไม่กล้าที่จะออกมาแสดงตัวตน เพราะกลัวว่าคนในสังคมจะไม่ยอมรับ ซึ่งต่างจากในปัจจุบันจะเห็นได้ว่าผู้คนให้การยอมรับมากขึ้น และเขากล้าที่จะเปิดเผยตัวตน เพราะสังคมได้ให้การยอมรับถึงการมีตัวตนของเขา และความหลากหลายทางเพศนั้นก็ยังมีสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงการมีตัวตนของเขาในสังคม ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการเท่าเทียมทางเพศ
แต่การนิยามตัวเองว่าเป็นผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศก็ยังคงเป็นปัญหา เนื่องจากในบางประเทศยังไม่มีกฎหมายรองรับในเรื่องเพศที่สาม ทำให้หญิงรักหญิงชายรักชาย จัดได้แค่งานแต่งตามปกติ แต่พวกเขาไม่สามารถจดทะเบียนสมรสตามกฎหมายได้เหมือนที่ชายรักหญิงได้ค่ะ
ค่ะสำหรับกลุ่มของพวกเราก็ ขอการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ